สำหรับวันนี้นะคะเราก็ จะเป็นตอนที่ 8 แล้วใช่ไหมคะ ก็จะเรียนในเรื่องของ การสร้างเมนูให้กับ Application นะคะ ซึ่งจะมีการออกแบบอยู่ 2 แบบนะคะ แบบแรกก็คือเป็นการออกแบบเมนูที่ใช้ ตัวไอคอนในต่างๆนะคะ ของโปรแกรม นะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะก็จะเป็นวิธีที่เราจะออกแบบปุ่มเมนูด้วย ตนเองนะคะ คือออกแบบกราฟิกเอง นะคะก็ตัวอย่างนี้ก็คือจะขึ้นมาที่หน้า Home ก่อน นะคะ จากหน้า Home ก็จะมีปุ่มเพื่อที่จะให้คลิกเพื่อที่จะไปที่หน้าเมนู นะคะ ก็จะมาเจอหน้าเมนู ซึ่งหน้าเมนูนี้ก็จะเป็นการ ออกแบบกราฟิกเอง นะคะเดี๋ยว ในการออกแบบนะคะเราก็จะเดี๋ยวจะทำ2แบบเลยนะ คือ เราก็จะออกแบบสร้างปุ่มที่จะให้ กดลิงก์จากหน้า Home นะคะ เพื่อให้ไปที่หน้าเมนู ซึ่งขณะนี้เนี่ยงานของเราเนี่ย หน้านี้พอคลิกเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นรายชื่อเพื่อนอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจะขอปรับอย่างนี้นะคะ ก็คือ จะขอปรับเอา ให้เหลือไว้เฉพาะ Home อย่างเดียวนะคะ ที่เหลือจะเอามาไว้ในเมนูนี้ก่อน นะคะ เพื่อเราจะได้สร้าง ปุ่มเมนูขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งปุ่ม เพราะฉะนั้นในส่วนของ UX ที่เป็น รายชื่อเพื่อนนะคะ UX รายชื่อเพื่อน ครูจะขอปรับ ให้ไปอยู่ที่เมนู นะคะก็จะเหลือเฉพาะปุ่ม Home ปุ่มเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เซฟ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มแล้วนะคะ เราจะเริ่มในการเมื่อเราจะสร้างเมนูนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือ นักเรียนจะต้องไปที่ Google Sheet ก่อนนะคะ เพราะเราจะต้องไปออกแบบ โครงสร้างของ ตัวเมนูก่อนนะคะ เข้ามา ไปที่ Drive นะคะดูว่าตัวงานที่เราเก็บไว้นะคะ ไฟล์งานที่เก็บไว้ เราเก็บไว้ที่ AppSheet Project ข้อมูลเพื่อน Friends แค่นี้เรามี Home รายชื่อเพื่อน การเข้าร่วมกิจกรรมและรายการกิจกรรมนะคะ เพราะใน 3 แท็บนี้นะคะ ต่อไปเนี่ยเมื่อเราเข้ามา ในหน้า Home นะคะ คลิกเข้าไปที่หน้า Home เนี่ย ครูก็จะ ให้ไปเจอ หน้าเมนูนะคะ เพราะฉะนั้นหน้านี้เราก็ต้องออกแบบ 1 แท็บนะคะ คือแท็บเมนูครูขอเลื่อนมาตรงนี้ ชื่อแท็บนี้จะพิมพ์ เป็นแท็บ เมนูนะคะ ในการออกแบบเมนูนะคะ คอลัมน์ที่เราจะออกแบบในส่วนของเมนู เราก็จะมี 3 คอลัมน์นะคะ ก็จะมีชื่อเมนู นะคะชื่อไอคอน หรือกราฟิกที่เราจะนำมาใช้ หรือคำสั่งลิงก์ ในการสร้างเมนูเนี่ย ครูก็จะมาออกแบบด้วย canva.com เลยนะคะ การออกแบบเนี่ยครูใช้ วิธีการออกแบบโดยกำหนดขนาด ไอคอนที่เราจะ เอามาใช้นะคะ ก็ครูก็จะมาใช้ ไอคอนให้มีขนาดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เพื่อจะเอาไปใช้เป็น ตัวเมนูนะคะ ในที่นี้ครูกำหนดเอาไว้ว่า 800 คูณ 800 นะคะ ก็ออกแบบปุ่มตามที่เรา ต้องการ เมื่อออกแบบเสร็จเรียบร้อยเราก็มาเริ่ม สร้างปุ่มกันนะคะ ก็คือเมื่อกี้เราสร้าง แท็บเมนูขึ้นมานะคะชีตเมนูขึ้นมา 1 ชีต เพราะฉะนั้นเมื่อเข้ามาที่ ใน AppSheet นะคะ เราต้องเริ่มมาตั้งแต่อะไรคะ เราต้องเริ่มมาตั้งแต่ Data นะคะ เริ่มมาตั้งแต่ Data มาที่ Add New Table นะคะ มาที่ Data แล้วก็มาที่ Add New Table เราก็ต้องไป เมนูนะคะ มีขึ้นมาให้แล้วเราก็ add มานะคะ เราก็ add เมนูเข้ามา คลิกเข้าไปที่เมนู ให้มาสั่งที่ View Column นะคะ ดูเลยนะคะว่าเมนูเราต้องการให้เป็น text ไอคอนเนี่ยเราต้องการให้เป็น image ใช่ไหมคะ ลิงก์ก็เป็น text ต่อไป ก็มาที่อะไรคะ UX มาที่ UX เราก็ต้องมาเพิ่ม นะคะ เราต้องมา add new view อีกนะคะ ก็คือ เพิ่มส่วนของเมนูนะคะ ในเมนูเมื่อได้มาเราจะ View name เนี่ยเราจะให้ไปอยู่ในส่วนของเมนู นะคะ ซึ่งขณะนี้เราก็จะได้ หน้าจอเมนูขึ้นมาแล้วนะคะ เนี่ยหน้าวิวของเมนู เราก็เลือกเลยค่ะว่า เมนูถ้า มีจะให้ปรากฏอยู่ทางไหน เดี๋ยวครูขอให้อยู่ทางขวา นะคะ ก็กำหนดตอนนี้เป็นเด็กไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาปรับเปลี่ยนดูว่าเราจะ กำหนดให้อยู่ยังไงนะคะ ส่วนของไอคอนเมนูจะมีการเปลี่ยนไหม นะคะ ส่วนของเมนูเนี่ยไอคอนที่ display เนี่ย เราจะให้มีการเปลี่ยนหรือเปล่า ถ้า ไม่เปลี่ยนเราแบบเดิม นะคะ ก็ใช้ตรงนี้ อันนี้ไม่เปลี่ยนนะคะ ขอใช้แค่นี้ก่อน เมื่อเราออกแบบตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ มาเริ่มในการป้อนข้อมูลเมนูกันนะคะ ก็เริ่มจากใน ตัวแรกนะคะ คือข้อมูลเพื่อน ใส่รูปภาพนะคะ ลิงก์นะคะ ลิงก์ก็ พิมพ์ให้ตรงกับตรงนี้ แต่เพื่อความที่เพื่อให้ไม่ผิดนะคะ กันข้อผิดพลาดก็ครูก็จะ copy ตรงชื่อชีตตรงนี้นะคะ เอามาใช้เลย ชื่อเพื่อนเสร็จ ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มอันที่สอง อันที่สองก็จะเป็นรายการกิจกรรม ต่อไปปุ่มที่3ก็จะเป็นปุ่ม เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ลิงก์ก็เช่นกันนะคะ เราก็จะได้ เมนูเนี่ยครบทั้ง 3 รายการแล้วนะคะ เราจะต้องไปที่ Data เข้ามาที่รายการเมนูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของรายการเมนูเนี่ย เราจะต้องเพิ่ม คอลัมน์ขึ้นมาอีก1คอลัมน์ ก็มาที่คำสั่งตรงนี้เลยค่ะ add virtual column นะคะ สั่งที่ add virtual column ตั้ง virtual column ว่า link menu อันนี้สามารถตั้งชื่อให้สื่อกับการทำงานได้เลยนะคะ ก็คลิกเข้าไปในปุ่มนี้เลยค่ะ เราก็มาเลือกดูตรงนี้ค่ะ เมื่อเข้ามาในนี้แล้วก็ดูนะคะ ตรงนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของการลิงก์ใช่ไหมคะ เราก็เลือกมาที่ deep link แล้วก็เลื่อนไปว่าเราต้องการลิงก์ไปยังอะไร เราต้องการลิงก์ไปยังวิวใช่ไหมคะ เราต้องการลิงก์ไปยัง หน้าที่เราออกแบบ ต่างๆ เพราะฉะนั้นเราก็มันจะมีตั้งแต่ลิงก์ไปที่ Application อื่นนะคะ อันนี้เราลิงก์ไปยัง Link to View Link to View ก็ ให้เราคลิกที่ Insert ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะได้มาในรูปแบบคำสั่งว่า Link to View แล้วตามด้วยคำว่า My App แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นชื่อแอป ในที่นี้นะคะเราจะ ลิงก์มายังคอลัมน์ที่ชื่อว่า Link เมื่อคลิกที่ปุ่มนี้แล้วให้มาที่ View รายชื่อเพื่อน คลิกที่ปุ่มนี้มาที่รายการกิจกรรม แล้วก็มาที่รายการการเข้าร่วมกิจกรรม รูปแบบของการพิมพ์ตรงนี้นะคะแล้วก็ นำเครื่องหมาย ชุดนี้ออกเลยนะคะ ใช้ก้ามปูเปิดปิด แล้วพิมพ์คำว่าลิงก์ตรงนี้พิมพ์ให้ตรงกับชื่อคอลัมน์ที่เราจะใช้งานนะคะ ส่วนแอปตรงนี้นะคะ ชื่อ Application ของเราตรงนี้ เรียน Copy มาจากตรงนี้ได้เลยค่ะ เรียน Copy มาตั้งแต่ ของเรียนจะอยู่ตรงนี้ค่ะ มาจนถึง หน้าเครื่องหมายแอนตรงนี้เลย นะคะ Copy ยาวมาเลยนะคะ Ctrl C จากนั้นเอามาวางในเครื่องหมายคำพูดตรงนี้ค่ะ เราลองดูนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยถ้าตรงนี้ขึ้นมาเป็นเครื่องหมายถูกนี่แสดงว่า รูปแบบคำสั่งเนี่ยถูกต้องแล้วเราก็คลิกที่ Save นะ แล้วคลิกที่ Done นะคะ ขณะนี้เราก็จะมีคอลัมน์ที่จะใช้สำหรับเชื่อมโยงการลิงก์แล้วนะคะ ขณะนี้เราก็จะมาที่ UX อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะมากำหนดรูปแบบของเมนูนะคะว่าเรียนต้องการจะกำหนดรูปแบบของเมนูยังไงนี่อันนี้ก็เป็นความรู้เดิมๆที่เราได้เรียนไปนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของ การเลือกตรงนี้ครูขอเลือกแบบเด็กไว้ก่อนนะคะ แต่เราสามารถที่จะเลือกได้หลายๆแบบนะคะ มาดูข้อมูลตรงนี้นะคะ เราต้องการจะให้มันแสดงอะไรกี่อย่างนะคะ เช่นครูต้องการจะให้ แสดง ชื่อครูจะเอาไอคอนก่อน อยากให้แสดงไอคอนและแสดง ชื่อเมนู แค่นี้ นะคะ ส่วนอื่นๆไม่เอา นะคะ รูปภาพต้องการให้แสดงเป็นรูปแบบไหนนะคะเป็นเมื่อเรากำหนดเสร็จเรียบร้อยตรงนี้แล้วนะคะ สิ่งที่ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ที่นักเรียนต้องมาทำต่อจากนี้นะคะ ก็คือในส่วนของ behavior ค่ะ เราก็ต้องมาเลือกนะคะว่า มาเซตค่า behavior ตรง event action นะคะ ก็คือ ตรง row select เราต้องมาเลือกเป็น go to app link นะคะ หรือไปที่ลิงก์เมนูที่เราได้สร้างไว้ เมื่อ row sweep ทางซ้าย ในที่นี้ก็มีให้ก็เลือกไปเลย เมื่อ sweep ทางขวาก็ให้เลือกไปที่ go to app link นะคะ ขอเซฟเดี๋ยวเราลองทดสอบดูนะคะ เมื่อเราเปิดมาที่ เมื่อคลิกที่ข้อมูลเพื่อน ตรงหน้าเมนู คลิก ปึ๊บ รายการกิจกรรม ย้อนกลับไป เข้าร่วมกิจกรรม ย้อนกลับไป ทีนี้ตรงนี้นักเรียนลองสังเกตสิคะว่าถ้าเราอยากจะปรับ เมื่อเราได้ตารางเมนูเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วเราไม่อยากจะ แก้ไขละนะคะ เมนูนี้ต้องการแบบนี้ค่ะ ต้องการแค่นี้ ถ้าเราต้องการแค่นี้ ให้ มาปรับ เราจะไม่เอาตรงนี้ค่ะ ไม่อยากให้ลบ ไม่อยากให้แก้ไขใดๆละ เราก็มาที่ Data เมนู นะคะ เราก็เลือกให้เป็นแค่ read only อย่างเดียว เมื่อเป็น read only เนี่ยก็จะมีแค่นี้ ปุ่มตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะลิงก์ได้เหมือนกันนะคะ คลิกได้สองส่วน ถ้าเราไม่ต้องการให้มี ปุ่มตรงนี้ด้วยนะคะ เราอยากจะมีแค่ปุ่มนี้ เราก็แค่มา เลือกแล้วก็เลือกเอาปุ่ม show action bar นะคะออกไปเลย นะคะก็จะมีแค่นี้นะคะ แล้วก็รูปแบบนักเรียนก็สามารถที่จะ มา เลือกว่าจะใช้รูปแบบไหน นะคะในการทำงาน เราก็เสร็จนะคะเรียบร้อยในเรื่องของการ ออกแบบเมนูที่ เราออกแบบกราฟิกเอง นะคะแล้วก็สามารถสร้างลิงก์อะไรได้ เห็นนะคะ ต่อไปเนี่ยครูจะมาสอนวิธีการ ออกแบบโดย จากหน้าโฮมหรือหน้าอื่นๆนะคะ แต่เราจะออกแบบปุ่มโดยที่เราไม่ต้องออกแบบกราฟิกเองนะคะ เราจะออกแบบปุ่มโดยเราใช้ไอคอนต่างๆของโปรแกรมเลยนะคะ วิธีการในการออกแบบปุ่มเนี่ยนะคะ ถ้าเราจะออกแบบปุ่มโดยใช้ ไอคอนต่างของโปรแกรมนักเรียนมาที่ behavior นะคะ แล้วมาเพิ่ม add new action ค่ะ มาที่ Add New Action ตั้งชื่อเลยนะคะ ครูจะทำปุ่ม 1 ปุ่มเพื่อให้ไปที่หน้าเมนู เพราะฉะนั้นปุ่มนี้ครูก็จะใช้คำว่า go to menu แล้วกันนะคะ go to menu จะให้อยู่ที่หน้าไหน เพราะฉะนั้นการทำปุ่มนี้เราสามารถไปวางไว้ในหน้าต่างๆได้นะคะ วันนี้ครูจะไว้หน้า Home นะคะ จากนั้นก็เลือกเลยค่ะตรงนี้นะคะ การสร้างปุ่มด้วยวิธีนี้จะง่ายนะคะ ก็คือดู this ตรงนี้เลือกเลยค่ะว่าเราจะเลือกไปตรงไหนก็คล้ายๆเมื่อกี้เลยค่ะ คือเราจะเลือกไปที่หน้า view ใช่ไหมคะ ก็มาที่ app go to another view within this app ก็คือยังคงลิงก์อยู่ในแอปนี้อยู่ แต่ถ้านักเรียนต้องการทำลิงก์ข้ามแอปอะค่ะ นักเรียนก็ต้องเลือกมาที่ go to another app sheet หรือนักเรียนต้องการสร้างลิงก์เพื่อเป็น external link ก็คือเนี่ยเราต้องการจะลิงก์ไปยังเว็บไซต์ เราก็มาเลือกที่ external go to a website อะไรเงี้ย เพราะตรงนี้มีหลายอย่างนักเรียนลองศึกษาดูนะคะ จะทำให้เราสามารถรวมลิงก์ต่างๆใน Application ของเราได้ ในที่นี้ครูขอเลือกตรงนี้นะคะ App go to another view with this app ก็เข้ามา เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ ก็จะคล้ายๆ ก็จะเหมือนเมื่อกี้ค่ะ ที่เราสร้างลิงก์โดยการทำในเมนูนะคะ เราก็ต้องมาที่ Deep Link เลือกดูนะคะ Deep Link ต้องลิงก์ไปที่ View ก็ Link to View ครูก็คลิก Insert ที่นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะต่างจากเมื่อกี้นิดหนึ่งนะคะ ตรงนี้คือแทนที่จะลิงก์ไปตรงที่ชีตนะคะ ที่ชีตตรงนี้ไม่ใช่นะคะ เราต้องลิงก์มายังวิวที่เราสร้างไว้เมื่อกี้คือเมนูนะคะ แล้วชื่อแอปก็เหมือนกันนะคะ เอามาจากตรงที่เดิม เราต้องการดึงไปที่เมนูเราก็โอเคมาจากนี้ก็เซฟ เราก็จะได้มาแล้ว แต่รูปแบบการวางเป็นไงคะ เรายังไม่โอเค มันจะบังรูปแบบอื่นๆของเราอยู่ เพราะฉะนั้นดูจากจุดแรกเลยนะคะ เราก็มาดูเรื่องของไอคอน นักเรียนจะเปลี่ยนไอคอนไหม ของครูครูไม่เปลี่ยนแล้วนะคะ จะใช้ตัวนี้ มาดูว่าอันนี้มันจะมีรูปแบบของการแสดง เนี่ยนะคะ appearance จะมีการเปลี่ยนรูปแบบอยู่ เราจะเลือกแบบ display overlay ไหมเนี่ย ถ้า display overlay มันจะซ้อนอยู่แล้วมันเอา background ออกเลย ถ้าเราเลือกแบบนี้ มันจะเป็นพื้นขาวอยู่ มี background อยู่ด้วย แล้วก็มีข้อมูล แล้วก็ display inline มี แล้วก็ไม่ให้แสดงเลย ซึ่งตรงนี้เราก็ครูแนะนำให้เราใช้ display overlay ทดลองเลยค่ะ ได้ตรงนี้ละ คลิกเลย มันก็จะมาหน้าเมนูให้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างลิงก์อีกแบบหนึ่ง
สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ